สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของ หลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโมครับกับรุ่นพ่อให้รวยครับเป็นรูปทรงเหรียญนั่งพานนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโมนะครับรุ่นเนี้ยซีนเดิมนะครับซีนเดิมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้มีหมายเลขติดด้วยนะครับซีนเดิมนี่ครับโอ้โห อมูเลตไทยนะครับซีนที่เขียนไว้กับรุ่นพ่อให้รวยเป็นกล่องขาวครีมทึบอย่างนี้นะครับสับจำนวนการสร้างเดี๋ยวเรามาดูจำนวนการสร้างก่อนเลยกับรูปทรงเหรียญนั่งพานพ่อให้รวยนะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ครับนี่ครับพ่อให้รวยนะครับจำนวนการจัดสร้างนะมีทั้งเนื้อทองคำตามจองเนื้อ เงินหน้ากากทองคำรายการจองและเนื้อปากกาลงยาลายธงชาตินี่โอ้โหเหรียญละ400 บาทเลยนะแล้วมีชุดกรรมการรักชาติด้วยโอ้โห ชุดละ 1,000 บาทจัดสร้าง 1,000 ชุดนะครับรักชาตินี่ก็เป็นทหารบกทหารเรือและทหารอากาศครับสำหรับรายการรุ่นเนื้อนะครับจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ 80,000 องค์หรือ800 ลังเลยนะ โอ้โห ราคาจองอยู่ที่200 บาทนะครับส่วนใบรายการนี่ครับ1ลังการันตีเนื้อเงิน2เหรียญ นะครับโอ้โหเนื้อเงินนี่ถึงรายการที่15เลยนะครับก็จะประกอบไปด้วยเนื้อเงินเนื้อนวะนะครับเนื้ออัปปาก้าเนื้อสตะโลหะ เนื้อทองทิพย์นะครับเนื้อฉนวนนะครับ เนื้อ 2K 3K ครับเนื้อทองแดงโอ้โห นะครับ ทองอัปปาก้าซาตินทองทิพย์ซาตินและทองแดงซาตินส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นเนื้อหลังก็ประมาณ 1,500 เหรียญนะครับแต่ถ้าเป็นพวกเนื้ออัปปาก้าอยู่ประมาณ900 เหรียญเนื้อนวะนี่500 เหรียญนะครับสำหรับรุ่นนี้ นี่ครับแถมยกลังนี่เป็นเนื้อเงินลงยาหน้าหลังนะครับกับเหรียญ นั่งพานพ่อให้รวยครับเดี๋ยวมารู้มาเปิดลุ้นดูเหรียญจริงว่าสวยขนาดไหนนะครับรุ่นนี้ลำบากที่แยกเนื้อนี่แหละครับผมยังแยกเนื้อไม่ออกเท่าไหร่เลยนะครับสับสนนะครับแต่ถ้าเป็นลงยา3สีเนี่ยก็คือลงยาเต็มสูบนะครับแต่ถ้าเป็นลงยา2สีเนี่ยอาจจะเป็นลงยาขอบกับซุ้มเท่านั้นนะครับอันนี้ก็ระวังหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้ใครมีคอมเมนต์บ่งบอกให้เพื่อนที่พี่ได้ดูก็แจ้งได้หน่อยเนื่องจากใบรายการที่รุ่นเนื้อไม่มีบอกว่าเนื้ออะไรสังเกตโอ้โหเนี่ยอย่างเงี้ยเนื้อนวะหรือเปล่าโอ้โห เฮ้ย โอ้โหมันเนื้อนวะเลยครับเนี่ย เฮ้ยผมนวะหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ลงยาจีวรพื้นแดงขอบขาวครับมีนอนหนูไหม เฮ้ยเลขได้ด้วยนะ หมายเลขอะไรเนี่ยครับ โอ้โหเลขเกินแน่เลยนวะประมาณ500เหรียญใช่ไหมที่เรานวะเท่าไหร่ที่เราดูเมื่อกี้ครับ 548โอ้โห นี่ครับต่อโค้ดด้านนี้นะครับเห็นไหมครับต่อโค้ดเห็นไหมครับเดี๋ยวผมขอซูมหน่อย ต่อโค้ดคล้ายๆเป็น ดาบไขว้หรือปืนไขว้อะนะครับเดี๋ยวเราดูใกล้ๆกันอีกที นะครับนี่ครับรุ่นพ่อให้รวยมีหลังยันประจำตัวพ่อพัดนะครับรุ่นนี้ใครมีบอก โอ้โหเหมือนนวะเลยนะ โอ้โหนะครับนี่เดี๋ยวเราแกะอีกหนึ่งแล้วกัน <laughs> เผื่อได้เนื้อนวะ <laughs> แกะอีกหนึ่งนะครับเราจะไปดูเหรียญอื่นวันนี้ที่ผมแกะออกมาก็จะมีทั้งได้เนื้อปากก้าเนื้อ 2K ด้วยนะครับซีนเดิมเอาซีนเดิมมาแกะให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูว่าซีนเดิมเป็นยังไงเพราะช่วงหลังก็จะมีที่บอกคือมันจะมีทั้งที่พระเอาไปซีนใหม่นะครับยังไม่ได้ซีนเดิมละนะครับก็ต้องระวังให้ดีด้วยโอ้โหเป็นเนื้อสัตตะครับ ทางแดงนี้ได้เป็นเนื้อสัตตะนะไม่สัตตะก็ทองทิพย์นะครับนี่ ตามนี้นะครับโอ้โหนี่ไงต่อโค้ดตัวเดียวกันหมดทุกเหรียญนะครับ แต่โค้ดเนื้อผมยังหาไม่เจอนะเนี่ยมีไหมครับมาเดี๋ยวเรามาดู เหรียญแรกเลยครับเหรียญแรกที่ให้ดูครับนี่ของจริงครับนี่ครับเนื้อ 2K ครับ 2K นะครับข้างหลังก็เป็นไก่นะสองข้างก็เป็นไก่หลวงพ่อพัดนั่งบนพานโอ้โหแต่ 2K ทำได้สวยนะครับนี่ 2K นะครับด้านหลังก็ที่บอกเป็นยันนะครับ นี่ 2K ก็จะง่ายหน่อยนะครับ มาเดี๋ยวความกว้างของเหรียญนะครับ ความกว้างของเหรียญนะครับอยู่ที่ประมาณ 3 เซนนะครับความยาวอยู่ที่ประมาณ 4 เซนนะครับนี่3กับ4เซนนะครับ ก็เป็นขนาดพื้นฐานนะครับแต่เหรียญนั่งพานรูปนี้จะเป็นรูปทรงที่ เป็นไก่ข้างด้วยนะครับนี่ครับ พญาไก่หรือเปล่าครับนี่มีหางด้วยนะครับนี่ประมาณนี้ความคมชัดก็โอเคนะครับต่อไปเป็นเนื้อปากก้าครับเนื้อปากก้าลงยา3สีเป็นลงยาจีวรนะครับพื้นน้ำเงิน ซุ้ม แดงขอบเขียวครับเป็นเนื้อปากก้านะครับนี่เนื้อปากก้าที่ผมมีนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมขอดูเนื้อนวะก่อนว่าสร้างกี่เหรียญนะครับเพื่อนๆดีพีว่าเพราะเลขเมื่อกี้เราหลัก นวะโอ้โหนวะ500เหรียญนะถ้าเลขเกิน500ก็ไม่ใช่แล้วนะครับ เพราะมีทองแดงนะทองแดงลงยาแดงขอบขาวด้วย นะครับนี่ก็ต้องระวังหน่อย ค่อนข้างจะ สังเกตลำบากด้วยนะครับสำหรับเนื้อรุ่นนี้โอ้โห นี่ครับ นี่ครับมันมีเนื้อสัตตะกับเนื้อทองทิพย์เห็นไหมครับจะใกล้เคียงกันเล็กน้อยนะครับ นี่ครับโอ้โหหมายเลข96นะครับต่อโค้ดเหมือนกันอันนี้เป็นลงยาจีวรพื้นแดงขอบน้ำเงินครับนี่ ต่อไปครับเป็นลงยาลายธงชาติเป็นเนื้อทองแดงครับลงยาจีวรลงยาลายธงชาติครับนี่เนื้อทองแดงนะครับรุ่นนี้พ่อให้รวยใครชอบรูปทรงนี้ก็ลองเช่าหาบูชาดูนี่ที่ผมเปิดมาเมื่อกี้ครับ นี่ครับ นี่ใกล้กันเลยนะนี่ครับหมายเลข691อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับลงยาจีวรนะครับพื้นน้ำเงินขอบ แดงครับนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับที่เราแกะกันไปเมื่อกี้นะครับ นี่ แล้วก็ ตรงนี้ครับ อีกหนึ่งครับเป็นเนื้อทองแดงอันนี้ลงยาขอบเท่านั้นนี่ก็จะมีหลากหลายนะครับที่ลงยาขอบก็เยอะนะครับ สำหรับรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็ลองเช่าหาบูชานี่ก็เนื้อทองแดงนะครับลงยาขอบเช่นเดียวกัน ตอนนี้สังเกตลำบากหน่อยเช่าหาก็ระวังให้ดีสำหรับรุ่นนี้นะครับ สำหรับรุ่นพ่อให้รวยนะครับหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับคาดแคล้วปลอดภัยนะครับมีโชคมีลาภสวัสดีครับ